ต้องใช้ทอง อ่ะ สักที ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมารีวิวเฮลิคอปเตอร์อิตาลีที่มีชื่อว่า A หนึ่งสองเก้า CBT Mangusta นะครับ ซึ่งที่ผมรีวิวมันจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมไม่ได้รีวิวตามความจริงอะเออ แต่ผมยังไม่ได้อัพเลยนะ เดี๋ยวผมไปอัพก่อนดีกว่า โอเค อัพเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดู status กันเลยดีกว่า ตัวนี้เลือดถือว่าน่าจะอึดอยู่อะหมื่นกว่า ความเร็ว หกสิบแปดจุดสอง นอต ถือว่าใช้ได้เยอะ ความคล่องแคล่ว ห้าสิบแปดจุดห้า พิสัยเรดาร์ สิบจุดสี่ ถือว่าโคตรไกล ส่วนพิสัยโซน่าเนี่ย ถือว่าน่าเกลียดอยู่ หนึ่งจุดยี่สิบ อ่า เดี๋ยวไปดูอาวุธกันบ้างดีกว่า ปืนกลสอง แบตเตอรี่จรวดห้า อ่า ท่อตอร์ปิโดสาม อ่า ถือว่าอาวุธหนักใช้ได้ ถือว่าเอาเรื่องอะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่า อาวุธก็จะประมาณเนี้ย อืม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 ยิงโคตรสะใจเลย อืม อืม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  อืม ถือว่าหนักเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละ คือไม่มีอะไรแล้วจริงๆอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วไปละผมบิด